พ่อป่าเราขึ้นมาอีกหน่อยไหม
เขาบอกก็สวยอยู่ประมาณชั้นหนึ่งชั้นสอง แล้วถ้าชั้นเก้าก็สวยแต่ไม่มีน้ำน้ำน้อยเก็บมุมสวย อะไรประมาณนั้นแหละครับโจร ประมาณนั้นแหละครับ
ร้อน
ตอนนี้ไม่เหลือสักโจร
ร้อน
ร้อนเลยเหรอ เส้นทาง ไปชมน้ำตก อันนี้ล่องน้ำด้านหน้า ทานน้ำตกหรือเปล่าเนาะ ซิครีม บรรยากาศ ทางไปชมน้ำตก นู่นอยู่ตรงนู้น โอ้นี่ทางนี้ แล้วก็ไปถ่ายรูปเก็บมุมสวย ที่บนสะพานสลิง ดังนี้ ในว่า ทางไป ชมน้ำตกอะเนาะค่อยๆเดิน
เนี่ยแบบนี้ แล้วอยู่แค่ที่ลำบาก
ประมาณนั้นเลย
ไหนอ๋อ อ้าวตอนนี้อะไร
ชั้นหนึ่งไปไกลไหมครับ
ไม่ไกลอ่ะเนี่ยจ้ะนี่ชั้นหนึ่งแล้วจ้ะ
อ๋อนี่หนึ่งแล้ว
จ้านี่หนึ่งแล้วจ้า
โอเคแล้วสวยสุดชั้นไหน
สวยสุดแล้วก็นี่แหละฮะชั้นหนึ่งชั้นสองนี่แหละจ้ะ
ชั้นหนึ่งชั้นสองประมาณนี้
จ้าคนจะอยู่ตรงมากก็คือชั้นเก้าแต่ตอนนี้น้ำน้อยมันก็อย่างว่าจ้ะ
อ๋อครับ
ฝนมันไม่ตกอ่ะจ้ะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
น้ำน้อยก็จะหมดสวยนิดนึง
ครับขอบคุณครับนี่นะชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งตรงนี้แหละ มีหนึ่งกับสองอ่ะประมาณนั้นเลย อืม
พ่อป่าเราขึ้นมาอีกหน่อยไหม
เขาบอกก็สวยอยู่ประมาณชั้นหนึ่งชั้นสอง แล้วถ้าชั้นเก้าก็สวยแต่ไม่มีน้ำน้ำน้ำมันมีน้ำน้อย
ไม่มีน้อย
ก็ตรงเนี้ย เนี่ยไอ้นี้ชั้นหนึ่งนะ ชั้นหนึ่งแล้วก็ไปชั้นสอง
อ๋อแต่คนเขาก็มานั่งฟัง
ประมาณนั้นแหละ
ขอดูให้คุ้มยี่สิบหน่อยได้ไหม
ได้ อ้าว
ยังไม่ได้แตะเลยยังไม่ได้โดนน้ำเลยยี่
<laughs> โอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ น้ำตกมีตั้งเก้าชั้นนะ เฮ้ สะพานสลิงนั่นก็คือขึ้นไปถ่ายภาพสวยๆประมาณนั้น นะ
โอ้ยหนาวตับแตกหนาวตับแตกเลย
คืนนี้จะหนาว
คืนนี้หนาวเหรอ
กลางคืนแต่กลางวันกลางวันจะเป็นอย่างนี้ ฟังเขาว่านะ จริงเท็จเดี๋ยวพิสูจน์ มีคนอยากไปแตะน้ำก็ตกน้ำซะก่อนล่ะ เก็บบรรยากาศ เป็นไงคุณแม่
ร้อนค่ะ
ตอนนี้เวลา
ร้อนมาก
ตอนนี้เวลา
สามบ่ายสามโมงจะครึ่งละ
ก็สมควรร้อน <laughs>
ไหนใครก็บอกหนาวไม่ได้หนาวเลย
เดี๋ยวสิเที่ยงคืนแล้วตอบใหม่
เที่ยงคืนเหรอ
<laughs> เออลุกขึ้นมาตอบใหม่หรือว่าตีสอง
เออ
ลุกขึ้นมาตอบใหม่
ลูกไปไหนลูกนั่ง
เออ ลูกสาวเขาก็นั่งอยู่ ต้นเป็นบันทึกภาพ ภาพเย็นๆน้ำเย็นๆนะเขาก็ข้ามไปฝั่งนู้นกัน ส่วนหนึ่งเขาก็เล่นน้ำกันอยู่ ก็มีน้ำตกอย่างที่เห็นนะครับเห็นไหมฮะ นั่นแหละคือชั้นหนึ่ง ที่ไหลมาตรงนี้เราเรียกว่าชั้นหนึ่ง นะ ถ้าไปชั้นสองก็ขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง ประมาณนั้นก็ จะให้สวยต้องไปชั้นเก้าแต่ชั้นเก้าอ่ะมันไม่ค่อยมีน้ำแล้ว น้ำมีอย่างที่เห็น นะมันก็โอเคความสวยก็แตกต่างไป ประมาณนั้นคนเห็นแล้วนะครับว่าชั้นหนึ่ง มาถึงแล้ว แล้วด้านหลังนู้น ด้านหลังนู้นก็จะเป็นเก้าชั้น เห็นไหมฮะ เห็นเห็นหรือเปล่าเก้าชั้น เอ๊ยยังไม่เห็นเลยเก้าชั้นอยู่ตรงไหนเนาะ โอ้ข้างหลังนู่นเก้าชั้นไหมเก้าชั้น ซูมได้ไหมเนี่ย ซูมไม่ได้อะไรเลยเนาะเซลฟี่ เห็นนะเก้าชั้นอยู่ข้างหลัง อยู่ประมาณว่านะ เห็นไหมเนี่ยเก้าชั้นอยู่ด้านหลังนู้นน่ะ ตรงนั้นละเก้าชั้นแต่ชั้นหนึ่งอะอยู่ตรงเนี้ยนี่ เราไปถึงเก้าชั้นแล้วนะ เฮ้ย จะบอกให้ตรงนี้ล่ะ โน่นเก้าชั้นอยู่ตรงนู้น นะฮะ โอเคนะชั้นหนึ่งกับเก้าชั้นอยู่ตรงนี้ล่ะ เห็นไหมฮะนั่นคือน้ำตก น้ำเขามีประมาณนี้ล่ะ โอเคนะครับ บรรยากาศชั้นหนึ่ง นะก็พอมี เพราะว่าอากาศเขาร้อนก็มาหลบลมร้อน กันบริเวณนี้ ประมาณนั้นนะครับเขาเดินกันไปทางนู้นได้ยังไงอ่ะอ๋อเดินทางนี้แล้วมั้ง ข้ามตรงนี้แล้วก็ ไปฝั่งนู้น นะครับ ใครจะปีนบนนู้นก็ ต้อง แข็งแรงหน่อย ตรงนู้นเป็นศาลา น่าจะเห็นมุมสูงได้ดี ประมาณนั้น ในว่าเส้นตรงไป จะขึ้นไปชั้นต่อต่อไป ประมาณนั้น นะครับ เราก็อยู่บริเวณศาลา นะฮะ จุดนี้ก็มองเห็นมุมสูง นะฮะเห็นความสวยงาม นะครับ ประมาณนั้น คุณแม่คุณลูกเราจะกลับแล้วมั้ง เดี๋ยวเราต้องลงไปแล้ว แม่คุณลูกเดินไปนู่นละ น่าจะไปรอด้านล่างเดี๋ยวเราก็คลิปนี้เราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กริ๊งกริ๊ง น้ำตกเก้าชั้น สวนผึ้ง ราชบุรี นะครับบ่ายสาม สี่สิบ อากาศยังร้อนอยู่ นะครับ ยังไม่แดดร่มลมตก ในว่าเมื่อคืนนี้เย็น แต่เมื่อคืนนี้เริ่มเย็นตั้งแต่ช่วงเวลาใด ไม่ทราบจะใกล้ๆสว่างหรือเปล่าเนาะ นะครับ พันสริง เพื่อ ถามว่าไปไหน ไปถ่ายภาพ ไม่ได้ไปไหนมากนัก ถ้าไปแล้วลงได้ไหม ฝั่งนู้นน่ะ น่าจะบล็อกไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ก็เก็บมุมสวย อะไรประมาณนั้นแหละครับ เอามาเก็บบรรยากาศบนสะพานแขวน นะครับก็จะเป็นบรรยากาศ ด้านนี้ก็น้ำตก อันนี้ก็ โอ้ไอ้นั่นต้นอะไรอะดอกเหลืองอะ ฮะ สุพรรณิกาหรือเปล่า คงไม่ใช่ รวงผึ้งหรอกนะ ดอกสีเหลืองอะลูกรู้ไหมว่าต้นอะไร ต้นเล็กนี่นะ สุพรรณิกาหรือเปล่า
อืม
สวยนะ มุมสวยวิวสวย
ใช่ ท้องฟ้าสวยมากวันนี้
แจ่มเลยวันนี้ สวยมากบนสะพานแขวน
ใช่หนูกับป้าป่าเหรอ
<laughs> โอเคนะครับสะพานแขวนที่น้ำตกเก้าเก้าโจนประมาณนั้นแหละครับ
ร้อน
<laughs> ตอนนี้ไม่เหลือสักโจร
ร้อน
<laughs> ร้อนเลยเหรอส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ เนี่ย ขอเชิญชวน ทุกท่าน นะ ที่ชมคลิปนี้แล้วอยากจะมาพิสูจน์ ว่าชั้นที่เก้า เป็นอย่างไร ขอเชิญเลยนะครับ นะข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าสวยดี ช่วงที่มีน้ำเยอะๆ แต่นี่มันเดือนอะไร นะกุมภาวันที่สี่ สี่กุมภา ก็เลย น้ำก็มีเพียงเท่าที่เห็น แต่ในว่าไม่แห้งนะเขาก็มีแบบนี้แหละ ประมาณนั้นเลย นะครับ สลิงนี้ก็ จับได้นะแต่อย่าลูบ ในว่ามีสนิมอยู่ นะครับเดี๋ยวจะบาดมือเอา ประมาณนั้นไม้เหลืองๆที่เห็นอยู่นั้นน่ะ น่าจะเป็นสุพรรณิกา โอเคลูกสาวเรียก มื้อเย็น นะครับไก่ย่าง ส้มตำที่น้ำตกเก้าชั้นนะครับ